ไม่ทราบว่า ท่านยังอยู่หรือไม่ แต่ด้วยความมานะพยายามของหมอนกฮูก ที่ขึ้นมาเป็นรอบที่สาม หลังจากที่ทุกอย่างมันได้วินาศสันตโรไปเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็ แสดงความจริงใจอย่างยิ่งที่ หมอเตรียมเพลงมาให้แล้วแล้วร้องร้องไปแล้ว มันไม่ได้ อยู่ดีๆระบบก็เจ๊งไปเนี่ยหมอก็สู้ดิ้นรนดันทุลังขึ้นมาอีกรอบสองรอบ เพื่อที่จะมาร้องให้ท่านฟังเพราะตั้งใจมาร้องแล้วไม่งั้นเดี๋ยวคาใจ ไม่งั้นเดี๋ยวคาใจนะครับ เอาเป็นว่าเมื่อกี้นี้เราพูดไปยืดยาวในเรื่องของพระเกศแล้วก็อาจจะผิดประเพณีไปนิดหน่อยว่าโดยปกติแล้วถ้าเราพูดมายืดยาวขนาดนั้นเนี่ยหมอจะต้อง เอ่อ อุทิศส่วนกุศลซะก่อนแล้วถึงจะร้องเพลง ใช่ไหมครับวันนี้เราไม่ได้อุทิศส่วนกุศลเลยแล้วเราก็จะไปสู่การร้องเพลงเลยคงคงคง คงจะมีความผิดพลาดเกิดขึ้นนะครับแล้วก็ เรื่องราวที่เกิดเกิดเหตุในไลฟ์วันนี้ด้วยนะครับอาจจะมีอะไรที่ครูบาอาจารย์ไม่พอใจหรือพลังงานมันไม่ work ก็ก็ไม่เป็นไรหมอถือว่าหมอกลับมาแล้วนะครับจะเหลือสักสิบกว่าคนก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าร้องเอาไว้เผื่อเผื่อพี่รุดีหรือใครก็ตามที่ย้อนกลับมาฟังแล้วก็จะได้ฟังนะครับแต่ยังถือดีว่าโชคดีนะคุณใหม่ยังอยู่เพราะว่า วันนี้ตั้งใจจะร้องเพลงที่คุณใหม่เขาขอไว้แล้วเป็นเพลงหมอนฮูกเองนะครับ อืม ท่านยังอยู่ใช่ไหม <laughs> เออ นะเดี๋ยวเดี๋ยวถ้ายังไงท่านมากันพร้อมแล้วท่านบอกหมอนกฮูกนะว่าพร้อมฟังเพลงหรือยังหมอจะได้ อุทิศส่วนกุศลก่อนแล้วเดี๋ยวเราก็จะร้องเพลงกันในช่วงสุดท้าย นะครับนี่มันไม่สุดท้ายแล้วมันตีห้าครึ่งแล้วหมอร้องจบก็หกโมงพอดีเพราะฉะนั้นเดี๋ยวตอนนี้หมออุทิศส่วนกุศลเลยเนาะ นะครับเดี๋ยวขออนุญาตอุทิศส่วนกุศลซะก่อนเมื่อกี้นี้ที่เรา คุยกันเรื่องพระเกศทั้งสิบสองราศีเรายังไม่ได้อุทิศส่วนกุศลตอนนี้ขออนุญาตอุทิศส่วนกุศลก่อนนะครับ ใครที่แวะไปแวะมาก็นั่งพนมมือกับหมอนกฮูกก่อนขอให้ท่านนึกถึง สิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็นึกถึงท่านคนที่ท่านรักที่สุดนึกถึงคนที่ท่านเกลียดที่สุดนะครับเพื่อที่จะอุทิศส่วนกุศลให้เขาโดย ไม่มีเงื่อนไขนะครับมันจะได้ลด เรื่องของเวรกรรมของเราลงไปด้วยเนาะพร้อมเนาะอุทิศส่วนกุศลกันสักก่อนนะครับ เมื่อกี้ พระเกศมาไม่ได้อุทิศส่วนกุศลนะครับ <laughs> อ่ะท่านท่านเริ่มกลับมาแล้วเรามาอุทิศส่วนกุศลก่อนเราเราอุทิศส่วนกุศลเสร็จแล้วเราหมอจะได้ไปร้องเพลงพอร้องเพลงเสร็จพระอาทิตย์จะได้ขึ้นพอดีนะครับเราจะได้ไปพักผ่อนกันได้เนาะอ่ะพนมมือกันขึ้นมาครับ ยะถาวริวหาปูราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ ห้วงน้ำย่อมยังพระมหาสาครให้เต็มเปี่ยมบริบูรณ์ได้ฉันใดทานใดซึ่งท่านปรารถนาดีแล้วจะย่อมยังผลไปสู่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วและกองบุญของท่านเมื่อท่านล่วงลับไปแล้วเช่นเดียวกัน อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิชันตุสัพเพปูเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยถามณีโชติรโสยถา อิทธผลใดท่านปรารถนาไว้จงสำเร็จโดยพลัน ดำริอันมีพร้อมสรรจงเต็มอนันต์เปรียบเสมือนจันทร์วันเพ็ญและดวงแก้วมณีโชติรสอันมีค่าควรยินดี สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะ อภิวาทนสีลิสนิจาวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง สาธุสาธุสาธุโอมชรีคเนชายานามะ โอมชานติโอมชานติโอมชานติ ขอให้ท่านใจดีกับทุกคนแล้วก็ใจดีกับคนรอบข้างรวมถึงมีพลังงานสร้างสรรค์ในทุกวันนะครับวันนี้ หมอนกฮูกพูดไปแล้วพูดจบไปตั้งนานแล้วในเรื่องของพระเกศในดวงชะตาของท่านเนาะ ก็เหลือกันอยู่ไม่ถึงยี่สิบคนไม่เป็นไรนะครับอย่างน้อยหมอได้กลับมาร้องเพลงให้ท่านฟังนะเอาเริ่มเลยนะขออนุญาตทบทวนอีกรอบนึงคืนวันนี้ end credit นะครับหมอจะร้องเพลงให้ท่านฟังทั้งหมดสี่บทเพลงนะครับเพลงที่หนึ่งก็คือเพลงสื่อเพลงสวรรค์เพลงเก่ามากนะครับเป็นเพลงลูกกรุงถ้าหมอจำไม่ผิดน่าจะเป็นผลงานต้นฉบับของครูสมยศทัศนพันธ์นะครับเพลงเพราะมากนะครับ เพลงถัดมาเพลงที่สองนะครับก็คือเพลงดาวประจำใจดาวประจำใจเนี่ยเป็นเพลงของ วงดนตรีธนาคารออมสินจังหวัดเชียงใหม่นะครับต้นฉบับโดย คุณครูวินัยจุลบุตรสปะนะครับแล้วก็เพลงถัดมานะครับเพลงที่สามเพลงแววมยุรานะครับเพลงแววมยุรานี้ก็เป็นเพลงประกอบ ภาพยนตร์เรื่องแววมยุรานะครับ แล้วก็เพลงสุดท้ายของค่ำคืนนี้ก็คือเพลงไม่อยากอยู่ของคุณดาวใจไพจิตรนะครับเนี่ยหมอพูดถึงเรื่องพระเกศไปยืดยาวเป็นเกือบสามชั่วโมงแล้วแล้วก็เตรียมจะร้องเพลงให้ท่านฟังแต่พอเวลาร้องเพลงตอนท้ายคลิปนั้นน่ะมันเกิดปัญหาเกิดขึ้นทำให้หมอต้องย้อนกลับขึ้นมาไลฟ์ใหม่เพื่อที่จะร้องเพลงให้ท่านฟังนะครับ ท่านกลับมาดูหรือไม่กลับมาดูไม่เป็นไรแต่อย่างน้อยหมอจะได้ไปนอนหลับเนาะคือถ้าลงไปเมื่อกี้เนี่ยมันหมอนอนไม่หลับแน่ๆเราคิดว่าหลายท่านก็คงจะนอนไม่หลับเหมือนกันนะครับอ่ะสี่บทเพลงสำหรับค่ำคืนนี้ สื่อเพลงสวรรค์ดาวประจำใจ แววมยุราแล้วก็ไม่อยากอยู่ครับหมอเริ่มเลยนะหมอเริ่มเลยนะครับ อีกครั้งหนึ่ง ประดิษฐ์ประดอยร้อยกรองทำนองเพลงรักฝากมา โอ้ดวงใจจ้าจงฟัง เนื้อเพลงจากใจไหลหลั่งเหมือนเป็นมนต์ขลังตรึงใจ หวนนึกไปครั้งก่อนเรารักกัน กล่อมดวงใจเธอเพื่อเป็นเพลงมาแก้วตาโปรดฟัง อย่าลืมความหลังสัมพันธ์ น้องเอ๋ยจากไกลไว้วันหรือป่านนี้ฝันใจลอยจงเฝ้าคอยฟังสื่อเสียงเพลง ดวงใจจะฟังสักหน่อย เอาคำมาร้อยแทนดอกไม้ บรรเลง ฝากแม่พระพายพัดลอยพลิ้วดังให้ฟังวังเวงเป็นสื่อเสียงเพลงแทนสนทนา ฝากแต่ดวงใจให้เป็นเพลงเตือนอย่าเลือนห่างกัน ฝากเป็นของขวัญดวงตา แม้เธอได้ฟังหวังว่าสมปรารถนาดังใจยามอยู่ใกล้ได้แอบอิงกัน วันนี้พูดเรื่องพระเกศไปเป็นเวลายืดยาวสองชั่วโมงกว่า เวลาจะร้องเพลงดันเน็ตล่มซะก่อนหมอจึงต้องมาขึ้นใหม่แล้วร้องเพลงให้ท่านฟังนะครับ ใครที่เพิ่งเข้ามาตอนนี้เป็นช่วงร้องเพลงแล้วนะครับสี่เพลงสุดท้ายแล้วก็ลาจากกันไปไปใส่บาตรตอนเช้านะครับ ดวงใจจะฟังสักหน่อย เอาคำมาร้อยแทนดอกไม้ บรรเลง ฝากแม่พระพายพัดลอยพลิ้วดังให้ฟังวังเวงเป็นสื่อเสียงเพลงแทนสนทนา ฝากแต่ดวงใจให้เป็นเพลงเตือนไม่เลือนห่างกัน ฝากเป็นของขวัญดวงตา แม้เธอได้ฟังหวังว่าสมปรารถนาดังใจ ยามอยู่ใกล้ได้แอบอิงกัน ต่อไปเป็นเพลง ดาวประจำใจครับ เพลงนี้หมอนกฮูกชอบมากครับ คืนค่ำฟ้าเลือนขาดเดือนพราว ประดับวับวาวแต่ดาวดวง ทอส่องแสงงามอารามแดนสวงแม้เดือนเลือนลอยลับล่วงเหลือดวงดาวพราวสวัย ดวงหนึ่งนั้นดาวประจำเมือง แววโรแสงเรืองเรื่ออำไพ ลอยเด่นนภาแจ่มจ้าสุขใส สวยเกินดาราน้อยใหญ่สูงไกลเกินใครไม้ปอง ประกายพรายแสงวาบวับ ฟ้าระยับงามจับตาล้วนชวนมองแสงระยิบลอยอยู่ไกลลิบเรืองรอง ดาวครองท้องฟ้าดาดาดเรียงราย ประหนึ่งเพชรแพรวส่องแวววาว เรื่องโรดฟ้าครามพรางพราวพราย เป็นเพื่อนฟ้าคราขาดเด่นเดือนชายทุกราตรีมีแสงพรายหลายร้อยหลายพันแสนดวง เธอเปรียบเหมือนดาวประจำใจ เลอเลิศวิไลอยู่ในสวง เป็นเอกพระทูอยู่แนบใจห่วงเนื้อนารีใดทั้งปวงขวัญดวงชีวันมั่นหมาย ดวงเนตรของเธอจ้องคมวาว เรื่องโรดล้ำดาวพร่างพราวพราย ทอส่องแสงรักประจักษ์ใจหมายฝังซึ้งตรึงใจมิวายหมายเธอร่วมเรียงนิรันดร์ จอดจิตใจลงเสน่ห์โฉมรักน้อมโน้มใจไฟถนอมเอ็นอิง ฟ้าระยิบดาวสั่งกระซิบวอนวิง เธอจงรักจริงใจอย่ากลับกลา ครองสุขสัมพันธ์คู่กันไป เป็นมิ่งขวัญใจไม่คืนคลาย จนกว่าฟ้าดินดับสิ้นสลายสัญญารักเดียวมิคลายหมายเธอร่วมเรียงนิรันดร์ ดาวประจำใจนะครับ ร้องผิดนิดหน่อยแต่ว่าก็เอาบรรยากาศเอาก็แล้วกันเนาะ ต่อไปเพลงแววมยุราครับ ลีลาดุจดังนางหงส์ ไม่ว่าใครใครหลงเธอไม่สา น่ารักไปทั่วสารพา นามของนวลนางคือแววมายุรา รักนวลสงวนสักหง ไม่ลุ่มหลงคำหวานชายมากหน้า อ่อนน้อมเจียมใจอยู่ทุกครา แววมายุราใช้ไหลจริงเจียว ใจ กับปากตรงกัน ซื่อตรงคงมั่นใจเดียวรักเดียว แววมายุรายึดเหนี่ยวสักหญิงสิ่งเดียวนั้นเป็นยอดบูชา แม้นบุญพี่มีกับเขา จะขอเป็นเงาตามหลังแววมายุรา ไม่ทิ้งรักเธออยู่ทุกครา แววมายุราจงโปรดเห็นใจ เป็นเวรเป็นกรรมที่ใช้เสียงมาแต่ห้าโมงเย็นเราไม่ได้หยุดเลย แววมายุราวันนี้อาจจะแหบแหบไปหน่อยนะครับขออภัยนะ แต่ฟังเอาบรรยากาศเอาละกันนะครับ เออเราพูดถึงเรื่องดวงมาเป็นเกือบสามชั่วโมงอ่ะแล้วพอจะร้องเพลงแล้วเพลงมันกระตุกเน็ตมันหลุดไปหมอก็เลยต้องขึ้นมาร้องใหม่ นะครับ สี่บทเพลงนะร้องไปแล้วสามบทเพลงนะครับสื่อเพลงสวรรค์ดาวประจำใจแล้วเพลงนี้ก็คือเพลงดาวแววมายุรานะครับ ใจ กับปากตรงกัน ซื่อตรงคงมั่นใจเดียวรักเดียว แววมายุรายึดเหนี่ยวสักหญิงสิ่งเดียวนั้นเป็นยอดบูชา แม้นบุญพี่มีกับเขา จะขอเป็นเงาตามหลังแววมายุรา ไม่ทิ้งรักเธออยู่ทุกครา แววมายุราจงโปรดเห็นใจ เพลงสุดท้ายของค่ำคืนนี้ ไม่อยากอยู่ ผลงานเพลงของครูศรีสวัสดิ์วิจิตรวรการต้นฉบับโดยคุณดาวใจไพจิตรนะครับ ไม่อยากอยู่ดูฟ้าดิน ฟ้าทมินดินทมึนมัวมืดมนไป ไม่เห็นแล้วแววรักใคร ไม่เห็นใครเป็นขวัญใจเป็นขวัญตา ไม่อยากอยู่ดูเนื้อตัว มันมองมัวรัวร้าวร้อนปอนเปื้อนกามา ไม่เห็นมี คุณและค่า มันร้างราทรมาทรกรรม จะอยู่ ไปใหญ่ จะอยู่ทำไมให้มันชั่วช้ำตื่นพรุ่งนี้ยังมีประจำทุกอันสาบซ้ำยำรอยรักราน อยากหลับลมจมน้ำตา ร่างนิจจาลานิจจังยังโลกวิญญาณ ไม่เห็นใคร ใจสามาน ไม่พบการทรมานประหารโห เพลงไม่อยากอยู่หาฟังยากนะครับเป็นเพลงตั้งแต่สมัยที่คุณดาวใจยังไม่ดัง เป็นบันทึกเสียงครั้งแรกๆเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้ท่านมาฟังหมอนกฮูกอีกนะครับ ตีหนึ่งถึงตีสองประมาณนี้แหละนะครับ เดี๋ยวเจอกันวันพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งเนาะ จะอยู่ ไปใหญ่ จะอยู่ทำไมให้มันชั่วช้ำตื่นพรุ่งนี้ยังมีประจำทุกอันสาบซ้ำยำรอยรักราน อยากหลับลมจมน้ำตา ร่างนิจจาลานิจจังยังโลกวิญญาณ ไม่เห็นใคร ใจสามาน ไม่พบการทรมานประหารโห ขออนุญาตแถมอีกเพลงหนึ่งเป็นเพลงแรกที่หมอร้องเมื่อตอนต้นคลิปนะครับขออนุญาตวนกลับมาร้องอีกรอบหนึ่ง สื่อเพลงสวรรค์นะครับเพลงสุดท้ายของค่ำคืนนี้แล้วเราลาจากกันไปในค่ำคืนนี้นะครับ ส่งเข้านอนนะ ประดิษฐ์ประดอยร้อยกรองทำนองเพลงรักฝากมา โอ้ดวงใจจ้าจงฟัง เนื้อเพลงจากใจไหลหลั่งเหมือนเป็นมนต์คลังตรึงใจ หวนคิดไปครั้งก่อนเรารักกัน กล่อมดวงใจเธอเพื่อเป็นเพลงมาแก้วตาโปรดฟัง อย่าลืมความหลังสัมพันธ์ น้องเอ๋ยจากไกลไว้วันหรือป่านนี้ฝันใจลอยจงเฝ้าคอยฟังสื่อเสียงเพลง ดวงใจจะฟังสักหน่อย เอาคำมาร้อยแทนดอกไม้ บรรเลง ฝากแม่พระพายพัดลอยพลิ้วดังให้ฟังวังเวงเป็นสื่อเสียงเพลงแทนสนทนา ฝากแต่ดวงใจให้เป็นเพลงเตือนไม่เลือนห่างกัน ฝากเป็นของขวัญดวงตา แม่เธอได้ฟังหวังว่าสมปรารถนาดังใจ ยามอยู่ใกล้ได้แอบอิงกัน เตรียมตัวลากันไปนะครับสำหรับค่ำคืนนี้นะหมอนฮูกก็ย้อนกลับมาร้องเพลงให้ท่านฟังสี่บทเพลง นะครับ เพลงนี้ก็แถมสื่อเพลงสวรรค์นะครับ ก่อนจะลาจากกันไปในค่ำคืนนี้นะแล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะครับ ดวงใจจะฟังสักหน่อย เอาคำมาร้อยแทนดอกไม้ บรรเลง ฝากแม่พระพายพัดลอยพลิ้วดังให้ฟังวังเวง เป็นสื่อเสียงเพลงแทนสนทนา ฝากแต่ดวงใจให้เป็นเพลงเตือนอย่าเลือนห่างกัน ฝากเป็นของขวัญดวงตา แม่เธอได้ฟังหวังว่าสมปรารถนาดังใจยามอยู่ใกล้ได้แอบอิงกัน ราตรีสวัสดิ์ครับ